ภาคิน อะตึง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 เอาเอา ตึง เนย นมเนย อุ๊ยใครตอด ฮะ ตอดอีกแล้วฮะ ใครอ่ะพี่เนยพี่เนยมานี่มา พี่เนยบังจอเต็มเลยพี่เนยบังจอเต็มเลย พี่เนยบังจอเต็มเลย จ๊ะเอ๋ เขินอ่ะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ นี่คือถีบหน้าพี่เนยนะเนี่ยฮะ อือหือ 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 นี่คืออะไรฮะ ทำอะไรพี่เนย ฮะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มียิ้มด้วยนะ อ้าวพี่เนยไปแล้ว พี่เนยไปแล้ว ฮะ พี่เนยไปแล้ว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  ง่วงอะครับ ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเหรอแล้วจะไปส่งแม่ได้ไหมเนี่ยฮะ ฮะจะไปส่งแม่ได้ปะ ฮะ ส่งแม่ได้เปล่า ฮะ เออ ตัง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  ตัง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  เอ๊ะ เอ๊ะ